มาชมเจ้า Hino New Profia คันนี้ครับ E13C Euro 6 นี่ฮะจะเป็นกองสูงนะฮะกองนี่ดูจากหลังคาเลยครับโคตรหล่อหล่อมากมากับจานลากแบบ4ทิศเลยนะฮะ ในพาราโบลิกนะครับ3แผ่นเลยนะอันนี้เป็นดิฟล็อก2ชั้นเลยนะครับก็คือสดมากเลยอะโอ้โห เบาะแม่ โอ้โหกว้างขวางมาก หลังคาสูงครับ แบรนด์ไทยแท้ๆลูกหมากช่วงล่าง Hino S700 ถุงลมออกแบบมาเพื่องานหนักในเมืองไทยไส้ในใหญ่แข็งแรงและยืดหยุ่นที่สำคัญให้ตัวได้ถึง4ทิศทางยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นไปอีกสนใจสั่งซื้อได้ที่ โช้คอัพ MTB ตัวช่วยเพิ่มการทรงตัวของรถอย่างดีที่คุณควรลองมีของใส่ได้ทุกรุ่นสนใจสั่งได้เลย Line 0985602171 สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้ครับพาท่านนะฮะมาชมเจ้า Hino New Profia คันนี้ครับ คันนี้บอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ลงขายนะแต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะพาท่านเนี่ยมาชมหัวลาก10ล้อแท้ New Profia นะครับกันแบบเต็มๆเลยนะฮะไม่ได้ลงขายไม่ได้บอกขายนะครับแต่เราพามาชมตัวรถกันว่ารุ่นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปกติ เราจะเจอพวก Hino S700 10ล้อแท้กันบ่อยแล้วใช่ไหมโดยเฉพาะช่องผมเนี่ยก็เมื่อก่อนถ่ายลงบ่อยเลยนะฮะที่ว่าเป็นสเปค10ล้อแท้ญี่ปุ่นมาไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแหนบหรือว่าถุงลมซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กันที่อู่ Max Taylor นครปฐม นะครับซึ่งคันนี้นะครับเป็นหัวลากแท้จากญี่ปุ่นมานะครับเป็นเครื่อง Hino E13C ขนาด13 ลิตรยูโร6นะครับหรือว่ายูโร6ตัวใหม่นะครับของญี่ปุ่นเลยเนี่ยเราอยู่กันที่อาณาจักรของอู่ Max Taylor นะฮะซึ่งคันนี้ครับ เขาเตรียมที่จะลากหางนะฮะเตรียมที่จะลากหางของอู่ Max ซึ่งเป็นหางสเปคไหนเนี่ยนะครับเราต้องมารอลุ้น รอชมกันนะครับว่าจะเป็นหางดำนะครับหาง เลโอเบตหางพื้นเรียบ หรือว่าหางอะไรนะครับเราต้องมารอชมกันนะครับสำหรับ หัวลากคันนี้นะครับ มาได้เวลาครับเดี๋ยวพามาชมกันว่าคันนี้นะครับภายในภายนอกสเปคช่วงล่างนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ยกให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมเพราะว่าตัวเครื่องก็ผมว่าน่าจะไม่แตกต่างจากพวก700มากนะครับก็เดี๋ยวเราชมพวก โดยรอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างหน้าตาอะไรเงี้ยนี่ฮะคันนี้นะครับ SS1E เนาะ SS นะครับคือเป็นรุ่น10ล้อหัวลากนะครับย้ำว่าเป็น10ล้อหัวลากในตระกูล Profia นะครับ Profia ก็คือพวก S700 นะครับหรือว่าเป็นพวก Profia ตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเป็นพวก Dolphin นะครับก็จะใช้รหัสรุ่น SS หมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหัวลากนะครับ รหัสรุ่น SH เนี่ยก็จะเป็นหัวลาก 6 ล้อประมาณนี้ อันนี้เป็นหลังคาสูง สังเกตหม้อกรองทุกคนตัวทางเข้าอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ฮะจะเป็นกรองสูงนะฮะโอ้โหดูดิกรองนี่ดูจากหลังคาเลยครับหม้อกรองเขาเนี่ยดูจากหลังคานะครับหัวเก่งเลย อันนี้ก็จะเป็นกรองสูงนะครับ ซึ่งสเปคเนี่ยผมว่าเขาทำมาใช้แบบอารมณ์เหมือนว่าเป็น หน้างานธุรกันดารทางฝุ่นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยจะถูกดูดจากที่สูงมาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ เป็นหน้างานแบบออฟโรดอะไรประมาณเนี้ยผมว่าเหมาะสมมากแล้วคันนี้เป็นแพท้ายแบบแหนบด้วยครับ แหนบด้วยแล้วก็อันนี้เป็น diff lock 2ชั้น บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก diff 2ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเนี่ยมารู้จักกันในคลิปนี้นี่แหละ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นชุดแต่งแท้จากญี่ปุ่นมาเลยนะเป็นชุดแต่งแท้มาจากนอกเลยนะครับ เนี่ยพวกแก้มซี่หน้านะครับ กระชงกันชน เนี่ยครับทุกคนดิ เป็นไงสวยไหม อันนี้นะครับเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าลักษณะคล้ายโดนะแต่ว่าสังเกตตรงนี้นี่เป็นหลอดโปรเจคเตอร์มา นี่ของแท้แน่นอนทุกคน แล้วก็ข้างหน้านะครับก็จะมีเรดาร์นะครับตรวจจับข้างหน้าเนาะเนี่ยฮะ จะมีเซ็นเซอร์2จุดจะมีกล้องกับตัวเรดาร์ตรงกันชนนะครับ ประมาณนี้ โหโคตรหล่อหล่อมากนะหล่อจริงนะหล่อจริงหล่อจริง โอ้ทุกคน ขากระจกเกาะข้างประตูครับ ขากระจกเกาะข้างประตูทรงนี้มาตั้งแต่เป็น ตัวยูโร5เนาะนี่ฮะ หลังคาสูงสง่างามมาก นี่ดูบันไดกัน บันไดขึ้นรถ บันได3ขั้นนะ ข้างในไม่ต้องพูดถึงครับสดจัดเลยฮะ นี่อันนี้มากับยางเบอร์ 295/80 R 22.5 ครับโอ้โหยางนี่เป็นยาง Bridgestone M ตอง8ครับ M888 เป็นยาง snow นะ แต่ผมว่ายางตัวเนี้ยยางเส้นเนี้ยน่าจะใช้ งานในบ้านเราเนี่ยได้อีกโขเลยเพราะว่าปกติยางญี่ปุ่นเนี่ยที่เราเอามาใช้ในบ้านเรายางมือสองนะ โหทุกคนใช้ทนมากเลยนะมันใช้ทนจริง มันใช้ทนกว่ายางใหม่บางตัวซะอีก ต้องบอกงี้ทุกคนวิ่งงานดินนะโอ้โหยางสโนนี่คือแบบของดีของแท้เลยโดยเฉพาะขอบ19นะ ใช้งานดีมากครับพวกยาง19ญี่ปุ่นอะ ดุม10น็อตนะครับนี่อันนี้เป็นการ์ดบังท่อพักแต่ว่าอันนี้เขาก็เอาระบบพวก SCR อะไรออกแล้วครับนี่ครับโอ้โหถังลม โอ้โหทำไมมันสดจังทุกคน เนี่ยทุกคนดูดิอันนี้คือสภาพรถที่ว่ายังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเนี่ย ถังลมโคตรสดอะนะการ์ดบังด้านข้างอลูมิเนียมครับ ขาเขอคือแบบเขาทำมาทรงเบามากเนี่ยอย่างตัวขาเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะ เป็นอลูมิเนียมแบบแข็งเลยตัวขาตรงกัดกันมอไซค์ด้านข้างเนี่ย ข้างหลังนะครับเป็นพื้นเหล็ก นี่มันสเปค Heavy Haulage เลยทุกคนเนี่ยนี่มันสเปค Heavy Haulage เลยนะเป็นสเปคแบบใช้ลาก บรรทุกหนักประมาณนั้นนะครับ โอ้อันนี้ที่ก้าวขึ้นด้านข้างเนาะที่เหยียบอะเนาะเนี่ยทุกคนดูดิอันนี้เป็นอารมณ์เหมือนแบบกระดาษทรายนะกันลื่นนะฮะเนี่ย ประมาณนี้แล้วขึ้นบน ข้างหลังได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกปลั๊กต่อแรงต่างเนาะ ปลั๊กลมปลั๊กไฟประมาณนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อจากจุดนี้เลยนะฮะ นี่ ตรงนี้ก็ จะเป็นพื้นเหล็กนะครับแล้วก็จะเป็นตัวบังโคลนในตัว อันนี้จานลาก อ๋อทุกคนอันนี้มากับจานลากแบบ4ทิศเลยนะฮะ เป็นจาน4ทิศเลยอันนี้ ก็จะเป็นสเปคที่ นิยมใช้นะครับแบบพวกแบบ บรรทุกหนักประมาณนั้นนะครับ Heavy Haulage นะฮะเป็นจาน4ทิศนะครับให้ตัวได้ถึง4ทิศทาง แบบนี้คือแบบเขาจะนิยมใช้นะครับสำหรับพวก บรรทุกงานหนักประมาณนั้นทุกคน จาน4ทิศเลยนะ เอาเรื่องอ่ะ นี่ คัสซงคัสซีโอ้โหดำกริปนะฮะคัสซีสดมาก มาชมช่วงล่างกันนะครับว่าช่วงล่างคันนี้เป็นแบบไหน โอ้โหนี่ทุกคน แหนบพาราโบลิกนะครับ3แผ่นเลยนะแหนบพาราโบลิก3แผ่นอันนี้ก็ลักษณะภายนอกเนี่ยดูเหมือนกับพวกฮีโน่ S700 มากนะครับ S700 ตัวยูโร 5 ที่ว่าเป็นหัวลาก10ล้อช่วงล่างแหนบแท้ นี่ เพาโบกี้อันนี้ผมว่าก็น่าจะใหญ่อยู่นะฝามาเนี่ยผมว่าก็ใหญ่อยู่แหละ ลูกหมากนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับแขนลูกหมากข้างบนนะครับเป็นแขนตัว V ด้วยทุกคนนี่ฮะ แขนลูกหมากตัว V นะครับแบบนี้ก็จะช่วยถนอมตัวเพาโบกี้เนี่ยให้ทนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเลี้ยวหรือว่าบิดตัวอะไรประมาณนี้นะครับตัวแขนลูกหมากตัวนี้นะครับสังเกตดูมันจะส่งแรงนะครับลดอาการแบบบิดซ้ายบิดขวาได้นะทุกคนดูดิเห็นไหมอารมณ์แบบพวกเพาโบกี้ยางของพวก FVM FVZ นะครับพวกตระกูล24 300ตัว10น็อตเลยนะมันจะมากับแขนลูกหมากตัว V ทรงนี้เลย แล้วก็นี่ฮะบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นสเปคสายลุยของจริงนั่นก็คือ นี่ฮะ นี่คือ diff lock นะฮะ ล็อกลมล็อกลมภาษาออฟรถเรียกว่า air lock นะใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลมนะฮะเป็นลมเข้าไปสั่งก้ามปูข้างใน อันนี้เป็น diff lock 2ชั้นเลยนะครับ step แรกคือล็อก เพลาคู่หน้ากับเพลาคู่หลังให้หมุนพร้อมกัน ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า inter diff lock ส่วน step 2ครับล็อกเพลาข้างเลยนะล็อกตรงเฟืองหน้าหลังเสร็จล็อกเพลาข้างต่อ ล็อกเพลาข้างคือ differential lock ครับ นี่คือ เป็นชื่อทางการเป็นชื่อสเปคนะครับที่ เป็นชื่อทางการเลยนะครับ ก็คือเป็นชื่อแบบจริงๆที่เขาเรียกกันอย่างนี้นะ inter diff lock ล็อกสองเพลานะครับ และ ล็อกเพลาข้าง diff lock ด้านข้าง ก็คือเรียกว่า differential lock ประมาณนี้ทุกคน ระบบเบรกนะครับ อันนี้เป็นเบรกแห้งนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเบรกออโต้ไว้นี่ เป็นเบรกออโต้นะฮะ ตั้งเบรกอัตโนมัตินะฮะ นี่ฮะ เป็นหม้อลมเบรกยิงตูดอย่างนี้เลย มีโช้คด้วยทุกคน โช้คกันสับ โช้คสี่ต้นเลยนะ เนี่ย แล้วก็มีพวกระบบ ABS EBS น่ามีครบนะ EBS น่ามีดูแล้วเนี่ย โอ้โห จัดเต็ม นี่ทุกคนไฟท้าย ไฟท้ายนะครับ 2J นะ โคอิโตะ 2J ทุกคน สดว่ะ แถบท้อนแสง ญี่ปุ่น โห ทุกคนคันนี้สุดจริงว่ะ คันนี้เฮียแม็กบอกว่าแต่งเต็มด้วยนะ เฮียแม็กบอกว่าแต่งเต็ม นี่หัวถุงลม โห มันสดมากนะ มันสดมากเลย โห สดจริง เนี่ยเห็นไหม กันชนแท้เนี่ย โห มันสวยจริงเลย มันสวยมาก ขากระจกนอก ชุบโครเมียม นี่ครับ ฝั่งซ้ายนะฮะ โอ้ทุกคนมันสวยมากเลยอะ แบตเตอรี่ทุกคน แบต120 แอมป์ ฝาแบต โอ้โห ถังน้ำมัน 390 ลิตร เป็นถังอลูมิเนียมนะ ถังแอดบูอันนี้ก็ไม่ใช้ละอันนี้ ส่วนตัวเพลาข้างตัวนี้ทุกคนนะ ผมไม่มั่นใจนะ ว่า ความใหญ่ความโตของไอตัวเพลาอะ มันต่างจากวิกเตอร์เปล่าก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าอันนี้ผมไม่มีข้อมูลเลย รบกวน FC นะครับ ท่านใดที่มีข้อมูลนะ รบกวนช่วยแชร์ข้อมูลทีว่าตัวเนี้ย ผมไม่รู้ว่าไอตัวเพลาข้างเนี่ยมันใหญ่กว่าพวก วิกเตอร์ปกติหรือเปล่าเพราะว่าดูมันเผินนะเหมือนจะเท่ากันใช่ไหม แต่ว่าเทคนิคจริงๆผมไม่รู้จริงๆว่ามันแตกต่างแค่ไหน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสเปคงานหนักเลย เป็นสเปคสายแบกเลยนะ นี่เครื่อง ข้างในนะประมาณนี้ สดมากเลยอะเห็นไหมท่อ EGR เหลืองจัดเลยฮะ เหลืองจั๊วะเลย EGR เหลี่ยมนะฮะ เสื้อเซอร์โอ้โห เสื้อแดงแป๋เลย เนี่ยฮะ เป็นยูโร 6 สดๆ ของแท้เลยทุกคน มาครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ แล้วก็มาชมภายในหัวเก๋งกันว่าภายในหรูหราขนาดไหน นี่ทุกคนดูดิ โอ้โห แผงประตู โอ้โห เบาะแม่ อันนี้รถน่าจะประมาณปี 2021 นะครับ โห สดจัง เกียร์ว่างไหม นี่เกียร์ N โอ้โห อันนี้ พอพักเขา เอาออกนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่าท่อเดินตรง open แป๊บเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับ เทอร์โบไฟฟ้า นี่เสียงปั๊มลมอันเป็นเอกลักษณ์ เสียงเพาะๆเลยฮะ เสียงปั๊มลมนะครับ E13C Euro 6 หล่อว่ะ อยากเจอมานานมาก วันนี้ก็ได้เจอสักทีครับ ต้องขอบคุณเฮียแม็กที่ ให้เข้ามาถ่ายนะ โอ้ ซุ้มเสียง มาชมข้างในกันทุกคน ภายในนะฮะ นี่ หน้าปัดนะครับ ประมาณนี้ นี่ไหม อันนี้จะเป็นเกียร์กึ่งออโต้นะครับ นี่ฮะ แบบไม่มีคลัตช์นะฮะ ไม่มีขาคลัตช์มีแค่ตัวคันเร่งกับ เบรกนะครับ เนี่ย จะปัด อันนี้มีโอ้ Adaptive Cruise Control นะฮะ นี่ฮะ เป็น Cruise Control นะครับ แบบคงที่หรือว่าแบบแปรผันตามความเร็วของคันหน้าเนาะเนี่ยฮะ สามารถตั้งระยะห่างได้ หรือว่าแบบ ยังไงดี น่าจะอารมณ์คล้ายพวกสแกนเนียปะเพราะว่าสแกนเนียมันตั้งแบบ ระยะห่างจากคันหน้าได้ หรือว่าระบบแบบความเร็วแปรผันตามคันหน้าประมาณนั้นอะทุกคน อันนี้ก็เป็น retarder นะ มี retard แล้วก็เบรกไอเสียร่วมด้วยกันครับ นี่ฮะ ปุ่ม sync อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปุ่มที่ว่าสั่งให้ retarder นะครับทำงานร่วมกับเบรกไอเสียประมาณนั้น เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นการควบคุม retarder อันนี้ก็น่าจะเป็น hill hold ครับ เป็นระบบช่วยออกตัวกลางเนินเนาะ ถ้าเป็นของสแกนเนียนะ ตัวเนี้ยจะหน่วงเวลาไว้ประมาณ 3 วินะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ diff lock นะครับ อันนี้ก็เป็น inter diff lock นะครับ step แรก อันนี้ก็จะเป็นทั้งล็อกเพลาข้างและ inter diff lock ไหมสองชั้นเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสั่งเนาะ เป็นตัวสั่งปิดเปิดประมาณนั้นคน โอ้โห ทุกคนดูดิ ถ้าเป็นตัว S700 นะครับ ตัวคันเกียร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ถูกไหม แต่ว่าพอมาเป็น New Profia ปุ๊บนะครับ นี่ เป็นเกียร์บิดเลยนะ นี่ครับ เป็นเกียร์บิดอย่างนี้เลยทุกคน เนี่ยครับ เวลาเดินหน้านะฮะ เกียร์ D ไหม แล้วก็นี่เป็น slow เหรอ ไม่มั่นใจว่ามันสามารถสั่ง shift เกียร์ได้หรือเปล่า อ๋อ นี่คนได้นี่ เนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่า กรณีที่เราต้องการแบบขึ้นเขานะครับ หรือว่าต้องการแบบ เข้าโหมดเกียร์ธรรมดานะครับ เราก็สามารถ เนี่ยฮะ สามารถสั่งเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้จากตรงนี้เลยฮะ ดึงขึ้นนะครับ ก็ เพิ่มเกียร์ แล้วก็ถ้ากดลงปุ๊บ ก็ลดเกียร์ลงประมาณนั้น ก็เราสามารถ ขับเป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้ในเวอร์ชั่นของเกียร์กึ่งออโต้ อันเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่เกียร์ออโต้จ่ายนะ แต่ว่ามันเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัติ ซึ่งฮีโน่เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเป็นเกียร์ ProShift ก็คือฝาไฟฟ้า แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันมาในรูปแบบของเกียร์ ธรรมดาประมาณนี้ทุกคน ก็คือว่าสั่งเป็นคลัตช์ไฟฟ้า ฝาเกียร์ไฟฟ้าเข้าเกียร์เอง ระบบกล่องคำนวณเองประมาณนั้น เครื่องเสียงแท้มานี้ มีบลูทูธด้วย แอร์ออโต้นะฮะ แอร์อัตโนมัติ นี่ อันนี้เบรกมือนะทุกคนนะ เบรกมืออยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม traction control นะครับ เตือนออกนอกเลน อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นระบบเตือนการชนไหม อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม regen นะครับ ปุ่มเผาแคทนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้ากระจกมองข้างนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เบรกหาง หรือยังไงล็อกหางหรือไงนี้ Eco Mode สงสัยอันเนี้ยคืออะไร มันมีอะไรแบบควบคุมด้วยกันปะเนี่ย เป็นเบรกหางนะครับอันนี้ฮะ ดูแล้วเป็นเบรกหาง ไฟลงไฟเลี้ยว นี่ โอ้โห มันสดมากทุกคน โอ้โห สุดยอด ข้างในนะครับประมาณนี้ โอ้โห กว้างขวางมาก หลังคาสูงครับ นี่ ไฟหลังคา เปิดยังไงเนี่ย ติดแล้ว อ๋อ ไฟหลังคาเป็นแสงสีขาว LED มีรางม่านรอบคันเลยนะ คันนี้มีรางม่านรอบคันเลย โอ้ข้างหลังกว้างมากเลยอะ ผมว่ากว้างนะ คนหนึ่งนอนสบาย เนี่ย คอนโซลกลาง เบาะทรงเบาะซ้ายนะ โอ้โห สวยมากเลยอะ ข้างในมันหรูดีจริงๆเว้ยทุกคนเว้ย เนี่ย กระจก ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ใดๆคือพวงมาลัยเขาสวยจริง อุ้ย พวงมาลัยสวยมากเลยอะ ยอด ฮีโน่ โอ้โห หล่อว่ะ SRS Airbag เนี่ย อันนี้ตรงขอบพวกเครื่องเล่นอะไรเงี้ยก็อารมณ์แบบเป็น อารมณ์เหมือนคาร์บอนนะ ดูสปอร์ตดีครับ ดูสปอร์ตดี สีน้ำตาลก็จะให้ความรู้สึกที่อารมณ์เหมือนแบบว่าภายในดูกว้าง ดูสะอาดตา ดูหรูหรานะครับ แต่ที่ชอบมากคือเบาะนี่แหละ เบาะมันสวยจริงนะทุกคนนะเบาะมันสวยจริงดูดิ เป็นเบาะลมนะครับเป็นเบาะลม เนี่ยเห็นไหมเบลต์นะครับติดกับตัวพนักพิงด้านหลัง นี่คือเบาะรุ่นใหม่เลยนะครับนั่งสบายมากเบาะนี้ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวรอรถเสร็จทุกคน รอรถเสร็จนะฮะแล้วประกันได้เลยว่าคันนี้หล่อแน่นอนเพราะเฮียแม็กบอกว่าคันนี้แต่งเต็มนะครับแต่งเต็ม ได้ข่าวว่าลากหางถึง2หางเลยนะเป็นหางอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมารอชมครับสำหรับ Hino New Profia นะครับ เดี๋ยวจะจัดการโดยอูแม็กซ์เทเลอร์นครปฐมนะครับ หัวลาก New Profia ลากหางสวยๆแต่งสวยๆนะเตรียมตัวได้ครับอูแม็กนครปฐมเตรียมตัว ทำให้คันนี้เฉิดฉายรับประกันได้เลยว่าอร่อยเหาะแน่นอนทุกคนประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ